Let's strike a match, my dear, my dear. Set your temper to be open wide. Let the passion warm you up inside. It's the flames of love.
โอเคฮะ สวัสดีฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับด่าน Hoxton Revenge นะครับผม ก็ perk ที่ใช้กับของที่ใช้ก็ประมาณนี้ฮะ แนะนำให้เอาติ๊บไม้ไปอย่างยิ่งนะฮะ มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดไม่เอามาก็ อันนี้ก็แล้วแต่ครับ ไม่เราผมไม่ได้บังคับอยู่แล้วนะ เออ แต่ว่าผมก็แค่มาชี้แนะในทางที่มันช่วยให้เล่นง่ายเฉย
An inside contact has rigged up spy cameras and surveillance drones. You can access them from the gadget on the roof.
โอเค ติด ซี โฟร์ ข้างนอก สอง จุดก็พอแล้วฮะ สำหรับขนของเราจะได้ขนง่าย ขนหลักฐานนะ ไม่ใช่ขนพวกเงินพวกอะไรนะ ด่านนี้เป็นหลักฐานนะ เกี่ยวกับ Hoxton ล้วนๆ
Now for the mansion. It's a safe house for a reason. And expect alarms on all the doors and windows.
หาไอ้ alarm box นั่นแหละ ไอ้
Look inside before going in.
ก็เหมือนกับ
Find the alarm box.
กล่องไฟอะฮะ แต่ว่าสีขาวๆ
Window, it'll start, so you
ถ้าหากเรา
fast.
<laughs> ตกใจ ถ้าหากเรา เอ่อ เปิดประตูเข้าไปโดยที่ไม่ได้ไปตัด alarm box ให้ทันใน ยี่สิบ วิ มันจะ alarm นั่นแหละ อืม มันก็หาให้มันเจอก่อนนะฮะ ไม่เจอ ไม่เจอก็จริงฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมน่าจะรู้แล้วว่ามันอยู่ไหน
The alarm has been activated and it's ticking down. Take care of it before it reaches zero. All right, the alarm is dead.
โอเค
Good job. You can come and go as you like.
โอ เคฮะคือจุดเมื่อกี้ที่ผมมั่นใจแล้วผมเปิดประตูวิ่งเข้ามาเลยก็คือเพราะว่า
Trader will be in the panic room.
ผมหามาครึ่งบ้านแล้วนะฮะ แล้ว
Work on getting it open.
มันไม่เจออะ แสดงว่ามันก็ต้องอยู่อีกฝั่งครึ่งบ้านหนึ่ง และอย่างมันก็ส่งเสียงด้วยนะฮะ เพราะงั้นก็ถ้าจะใจถึงพึ่งได้ก็ ก็เอาเลยฮะ แต่ถ้าหากใครใจเย็นก็สามารถรอได้นะ อย่าประมาทฮะ ทางที่ดี โอ้โห แทบไม่เห็นการเลยถ้าไม่เห็นแสงไฟเนี่ย มีคีย์การ์ดไหม นี่ไงคีย์การ์ดเจอหนึ่งอัน อุ้ยเกือบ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  เฮ้ย เกือบแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหเกือบเต็ม นึกว่าจะได้รีเกมซะละ กาดด่านนี้โคตรมืดฮะ แล้วแบบ โอ้โห แต่งชุดสีดำ กาดก็มืดให้ตายสิ ถ้าไม่มีติ๊บมาไม่รู้ผมไม่รู้เลยว่าผมจะเล่นได้มันง่ายขนาดไหน
You're looking for a panic room. Should be easy to find.
จะเล่นได้ง่ายขนาดไหนเนี่ย
Search for a reinforced door.
เยอะจัง เยอะจังเลยไปทางนี้ก็ได้ โอเค วางติ๊บไม้ไว้ตามพวกกรอบประตูฮะ ช่วยได้เยอะเลย มองหาคีย์การ์ดเฉยๆหรอก ถึงยังถึงจะยังเก็บไม่ได้แต่ก็ มองหาไว้ก่อนก็ดี โอเค หลักฐาน ถ้าเกิดเดินไอ้ถ้าเกิดกระโดดมาแล้วเจอ กาดอยู่ตรงนี้อีกนี่คือโคตรซวยอะฮะ ซวยจนไม่รู้จะซวยยังไงแล้ว เดี๋ยวขึ้นมาเช็คข้างบนนี้ฮะ มันดูไม่ยากหรอกครับว่าห้อง Panic Room อยู่ไหนก็คือดูจากไอ้ เอ บี ไอ Boss นั่นแหละ ถ้ามันอยู่แถวนี้ก็ห้องอยู่ครับ ไม่เจอเลยฮะ ไม่มีฮะ แสดงว่าอยู่ชั้นบนอีกฝั่งหนึ่ง ขี้เกียจ ขี้เกียจอ้อม ขี้เกียจอ้อม ลักไก่เอา นี่ไง เจอละ แต่เดี๋ยวกาดอยู่ตรงนั้นไง ยังไม่ทำอะไร รอก่อน แล้วผมเองก็ยังไม่รู้ด้วยแหละว่าข้างในมันยังมีกาดอีกไหม
You're close to the F B I boss. Keep your fingers off the trigger. We may need him alive.
โอเครีบมารีบมารีบมา ถ้าเกิดการเห็นก็ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวผมจะฆ่ามัน ข้อดีของด่านนี้เลยนะ อ้าว ไม่อยู่นี่เหรอ อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ นี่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 
Okay, the panic room is controlled with two key cards and a Renato scanner.
<laughs> ข้อดีของด่าน นี้ฮะ ก็คือพวกกาดมัน
No problem.
ค่อนข้างยืน ยืนแช่นานนะ
Now, we need key cards. Two of them. Use them On the door.
Come on, come with me.
เปิดเอาสแกนม่านตาหน่อย เออ
On the ground.
Guys, take him to the retinal scanner
โอเคเสียบคีย์การ์ดไปหนึ่งอันนะแล้วเดี๋ยวเราไปหาอีกอัน หนึ่ง
On the ground. Now down.
I don't have to remind you, every hostage is an asset.
นี่ไงอีกอันหนึ่งแหมโชคช่วย จะโชคดีอะไรขนาดนั้น แต่ว่ากาดมาโชคไม่ดีฮะ
Fine.
โชคไม่ดีของ เอฟ บี ไอ
Bring me some magazines. There's not a whole lot to do in here.
I see you took a hostage. That'll slow them down for a little while.
Oh, bzz, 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 maybe bzz, bzz,
ไม่มี ไม่มีที่แอบ ไม่มีที่แอบ
bzz, trying to bzz, bzz, control.
Tick tock.
จริงแอบหลังเตียงก็ได้นะ
Fancy your English there's bullshit.
แต่ว่า
I want some fresh air, damn it.
ไม่ทันแล้ว ผมคิดไม่ทัน <laughs> ผมผมไม่ได้ผมเองนะคิดไม่ทัน คิดทันในตอนพลาดไปแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไรฮะ
Got it.
โอ้ย คีย์การ์ดเยอะอะไรขนาดนั้น ระหว่างที่รอไปหาหลักฐานรอฮะ
God, stay back.
ถ้าจะเดินมาถี่ขนาดนี้นะ จิตสัมผัสหรือเปล่าเนี่ยฮะ
All right, guys, get that door open. Let's see who's in there.
Watch out, God.
อย่าบอกนะว่าจะเดินมาทางนี้ ตกใจเลยทีแรก จะกระโดดลงไปชั้นล่างอยู่แล้ว โอเค มา ไอคนทรยศ เฮกสเตอร์
That's why the F B I knew all about Mendoza's secret bank.
แป๊บนึง
Because this damn hardliner was feeding them information. There's a finder's fee for all the evidence you pull out of the safe house. I have to safeguard CrimeNet and its contacts.
โอเค ต้องหาหลักฐานทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ ในการผ่านด่าน สองแล้ว โอ้โห พี่แกจะเล่นอย่างนี้นะ หลบอีกคนมาเจออีกคนให้ตายสิ ถ้าโดดไปเจอคนที่สามนี่เฮเลยนะ โอเค สามแล้วฮะ เหลืออีกแค่สามอันเท่านั้น แต่นี้บางทีก็มีนะ แต่นี้บางทีก็มี นี่ไง อีกหนึ่งชิ้น แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปดูชั้นบนก่อน เอ เจอแล้วอีกหนึ่งชิ้น อ๋อ สามชิ้นแล้วเจอแล้ว เอ่อ ถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะ มันน่าจะมีทั้งหมดแปด แปดชิ้นฮะ แปดชิ้น แต่ก็หก หกก็พอแล้วฮะ เอา เอาแค่ เอาแค่ผ่านพอ ผมแค่จะเอามา เอาแค่ผ่านนะ ไม่ได้อยากได้ตังอะไรแล้วล่ะ เล่นมาขนาดนี้แล้วตังมันก็เยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไงละ
You're fine here, Control. Put him up! We found Control. I'm new to this.
โอเค ถึงค่าอากาศในนี้ครบสี่คนแต่ยังต้องเก็บศพอยู่นะ เพราะว่าอากาศในนี้มีห้านะ โอเค หลักฐานชิ้นที่เท่าไหร่วะ ชิ้นที่ห้า เออ ยังค่าอากาศไม่ครบนี่หว่า ผมนึกว่าตัวเองค่าอากาศครบไปแล้ว โอเค ชิ้นสุดท้ายพอละ ไม่หาเพิ่มแล้ว ไม่อยากได้ตังค์ไปมากกว่านี้ละ โอเค มาขั้นตอนการขนกันเลยนะฮะ เราจะขนออกไปทางนี้แล้วก็โยนข้ามรั้วไปนั่นเอง ผมเป็นคนที่เอ่อ จะว่าไงอะ ผมเป็นคนที่เวลาให้หาของอะไรสักอย่างผมจะหาไม่เจอทั้งที่ก็ แบบว่ายังไงอะ เดินผ่านมันมาแล้วอะแต่ว่าตาผมมันมองไม่เห็นน่ะ โอเคเดี๋ยวซ่อนของไว้ในห้องนี้ก่อนก็ได้นะฮะ ถ้าหากห้องนี้เป็น ห้อง ซี คิว ก็ไม่ต้องเปิดนะก็เอามาซ่อนตรงเนี้ยนะโยนมุมดีๆฮะ มันจะไม่เห็นหรอก โอเค เราวางติ๊บไม้ไปแล้วเพราะงั้นเราไงยังไงเราก็เห็นฮะหมอนี่ รู้สึกเหมือนผมจะวางมุมผิดแฮะวางมุมนี้ดีกว่า โอเคเดี๋ยวขอมาวาง ซี โฟร์ อีกจุดหนึ่งฮะถือว่าเป็นจุดสำคัญเช่นกัน ทีนี้เราก็จะมองเห็นกาดได้ทุกทางและที่มันเดินมา จะเดินเข้าไปในห้องเมื่อกี้ที่ไหนได้ ลืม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 ว่าคนมาครบแล้ว โอเคเดี๋ยวขอดูการ์ดก่อนนะฮะ
Watch out, guard.
ดูว่าถ้าถ้าเกิดการ์ดเยอะผมก็จะได้เอาไปแค่ทีละสองอะไรประมาณนี้ไง แต่นี้น่าจะสามได้อยู่นะ โอเคผมว่าเอามาทีละสามกำลังกำลังโอเคฮะ เพราะว่าถ้าเกิดโยนมามากกว่านี้มันเสี่ยงเกินไป เดี๋ยวเราค่อยกลับไปใหม่ก็ได้ฮะ ใช้เวลาเดินทางเข้าไปคงไม่ยากหรอก
Look out, guard, guard, care.
โอ้เปลี่ยนคำพูดเลย <laughs> ถ้ามากระจุกกันอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเองจะกระจุกกันอยู่ตรงนี้นะนะขอเปลี่ยนคำพูดเลย ไอ้พวกรูมงรูไม้ก็ไม่มีด้วยสิ
God, careful. Guard on patrol.
เมื่อไหร่จะไปพวกหืม โอเค ค่อยๆฮะ ค่อยๆ
God.
มีการ์ดอยู่เรายังไม่ขนนะฮะ
Careful.
วางไว้บนหลังคาก็ไม่ได้นะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีการ์ดเดินมาเห็นนะ โอ้ช่วงนี้ยังขนไม่ได้อะ การ์ดเยอะไป
Guard on patrol.
เยอะ ไม่ใช่เยอะไปหรอก เยอะมากเลยแหละ
On patrol.
ยังไม่ขนฮะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอไปทีเดียวสามอันเลยดีกว่า คุ้มกว่า
Look out, guard.
เดี๋ยวเราไม่อยากจะมาเสียเวลากับ ไปการอ้อมไปเข้าตรงนู้นใหม่
Guard on patrol.
โอเคดีแล้ว ไอ้หมอนั่นเดินไปนั่นน่ะ
Look out, guard.
หวังว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันจะเดินไปนู่นด้วยนะ
Watch out, guard. Look out, guard.
ไม่เดินไปแฮะ แต่ว่าด่านนี้มัน มันมองยากมากเลยนะ พวกกาดขนาดมีไฟฉายอยู่ก็ตามอ่ะ
Guard, stay back. Guard.
โอเค ต้องรีบแล้วฮะ ต้องรีบแล้ว ที่บอกว่าต้องรีบคือกาดมันเดินมาไง โอเค ผ่าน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 
I think that's enough evidence to kill their kingpin,
เฮ้ย หายใจหายคอแทบ ไม่ทันก็อีตรงขน
but I won't object if you get more.
ของนี่แหละ จบด่านกันแล้วฮะสำหรับ Hoxton Revenge โอเคฮะ ก็จบแล้วสำหรับด่าน Hoxton Revenge ส่วนด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไร เดี๋ยวก็ รอดูกันก็แล้วกันนะฮะ เอ่อส่วนตัวด่านนี้ผมมองว่า มัน ค่อนข้างมีจุดที่ยากแล้วก็มีจุดที่ง่ายนะฮะ เพราะงั้นเราก็ ก็ถือว่าไม่ยากมากฮะด่านนี้ แต่ก็ทำเอาลุ้นอยู่นะไอตอนขนของอะ โอเค ส่วนด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไรนั่นก็รอติดตามกันนะฮะ ก็ทำด่าน stealth แน่นอนนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีฮะ